ระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางฮานอย รอบปกติและ วี ไอ พี ของเจ๊ฟองเบียร์ งวดประจำวันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองห้าหกหก แนวทางฮานอยวันนี้วิ่งรูด เก้า เจาะ เก้าหนึ่ง เก้าสอง และ เก้าสาม เม็ดเดียว เก้าหก ชุดสามตัว หก เก้า ห้า แปด เก้า หนึ่ง และ ศูนย์ เก้า สอง ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ